สบายดีทุกคน สบายดี ตอนนี้เฮากะอาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนชุดเรียบร้อย สิลงไปบ้านสวนบ้านทุกคน หลังจากที่ว่าหยุดสีข้าว พักเที่ยง อาบน้ำเซามีแฮง สิลงไปกินข้าว <laughs> กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อทุกคนในบ้าน อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อย ว่าแม่นสิออกงานเด้ทุกคนเนี่ย อาบน้ำแต่งตัวลงไปกินข้าวซื่อๆ ก็ได้ โอเค ไปเดินทาง เสียงเพลงเป็นอย่างตี้เนาะ ถูกหรือแพงก็ต้องสีเขียวไว้ก่อน ปรับถึงคอมก็ได้ ไปทางใดบ่ทีมงานมัน เห็นแต่รถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่หน้าบ้าน นี่ไฮไลท์ทุกคน มาเบิ่งดอกฮัก ดอกฮักหน้าบ้านผู้ข้าอีก ยังอนุรักษ์ไว้อยู่ บ่ได้ตัดบ่ได้หยังเลยเพิ่น ดอกฮักเลยนะ เต็มหน้าบ้านคักปานหยัง โอ้ แดดพี่น้องเอ้ย อากาศรู้สึกว่าอุ่นขึ้นหลาย เหื่อออก ได้เหื่อเด้ โอ้โอ้ ย่างระวังพลาดเทื่อหนึ่งได้บ้างครับ โอ้ย มันแหมแดดแท้เด้ หน้าไหม้บ่เลย แดดหน้าไหม้ แดดหน้าไหม้ ไก่เข้าเล้า เข้าโฮงสีอยู่บ่เบิ่ง ไก่จะหมุนเข้า ต่อ ก็แดดแท้ เสียมากินกงแกงกงแกง ว้าย เฟืองก็เจ็บมับเลย กินน้ำบ่งัว น้องดาวคือสิบ่มีแฮงยก <laughs> ถังน้ำมาให้งัวดอก อาการบ่ดีน้องดาวก็ได้ มาพุ่มมุมลุงดอนนี่แหละ หิ้วน้ำให้งัวกิน เปิดหมวกก่อนบาดนี้ ลงมาลุ่มก็สิมีฮ่มไม้ฮ่มตอกไคแหน่จักหน่อย ก่อนอื่นก็ต้องกินข้าวซะก่อน มีแฮงซะก่อนได๋ จึงสิมีแฮงยกถังน้ำมาให้งัว กินข้าวซะก่อน 2 โมงแล้ว เสียงกรบครวบกรบครวบ เสียงหยังแหละ เสียงเครื่องสูบหิน สูบแร่ทราย ลงมาลุ่ม เหมาะ ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้ ว่าไงล่ะคุณยาย ฮะ เป็นได๋ขอนไม้ฮะ ยังบ่มาอยู่ อีนางไปไสซะ เห็นรถ รถพ่อใหญ่ไปบ่ พักยกซะก่อน ยังบ่แล้ว ยังสองสอบ สีสวยเนาะ หิวข้าวก่อนเอ้ย ขอนไม้ยังบ่กึ่งมาอย่างดี บรรยากาศน้ำโขงช่วงบ่ายๆ เงียบสงัดคักอีหลี บ่มีลม มีแต่เสียงกระแลงกระแลงกระแลง เสียงสูบ ลงไปปิดหมากถั่วจักหมากบ่ ยายมากินกับป่น ปิดหมากถั่วหวานๆ มากินกับน้ำจิ้มก่อนนะทุกคน อึ๊บ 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 ต้องลอด ต้องลอดไม้ไผ่ โอ้ ร่มรื่นดีขนาด ลงมาข้างล่างท่านผู้ชมเอ้ย แบบจมน้ำไปเลยบ่เนี่ย มันคือบ่ล่มบ่ คิดเห็นบรรยากาศแต่กี้พี่น้องเอ้ย คิดเห็นบรรยากาศแต่คราวหลังแต่พุ้นแหละ แต่ 2016 2015 กี้เที่ยวดอนตาล ว่าแม่นเที่ยวเมือไฮ่เมือนาพี่น้อง ข้ามฝั่งไปหาพี่น้องฝั่งดอนตาล แต่กี้บ่ได้ยากคือซุมื้อ การไปมาหาสู่แต่กี้บ่ได้ยากคือซุมื้อเด้อพี่น้อง เฮามีเฮือ เฮือหางยาว เฮือส่วนตัวเฮานี่ แล่นข้ามไปนี่ เมื่อก่อนเคยเที่ยวไปนี่ ขับเรือหางยาวนี่ข้ามไปใส่หัวดอน ดอนหำเงินนี่เนาะ แล้วก็สะเลียงไปข้ามไปดอนตาล แล้วก็เลาะ เลาะ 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 เลาะตามดอนตาล แล้วก็ฮอดพุ้นแหล้วพุ้น ท่าประเพณีดอนตาลพุ้น ที่เฮาเหลียวเห็นไกลๆ พุ้น เมื่อก่อนสิเป็นแนวนั้น การไปการมาบ่ได้ยากคือซุมื้อ หลังจากที่ว่าโควิดเข้ามานี่ แม่นหยังมันก็ยาก แล้วก็มีพวก หยังที่เขาเอิ้นน่ะ หลังจากโควิดมาแล้วสถานการณ์บ้านเมืองก็บ่คือเก่า มันมีงัวไผลงมากินหญ้า งัวตัวเองหรืองัวไผอันนี้ หือ งัวตัวเองหรืองัวไทบ้านน่ะนี่ ฮะ เอ๊ะ ถ้าบ่แม่นงัวตัวเองก็งัวไทบ้านเท่านั้นแหละ แดดเจ๊แดดแจ้งสบาย พอไว้ใส่หมวกก่อน แดดเจ๊แดดแจ้งเด้อพี่น้องเอ้ย ตั้งกล้องก่อน เก็บผักหอม เอ้ย เจ๊แดดแจ้ง จะมาแต่ทางใดวะ แดดกระดอกกระเดี้ย แดด เฮาก็สิอยู่ในมุมแดดนี่ละวะ <coughs> หาหม่องตั้งกล้องเลยทุกคนเลย หาหม่องตั้งกล้องสู้แดดจักบาทก่อนนะ เห็นหมากถั่วนะ ถั่ว นี่ตายไป มีเรือเขาเจ้ามาแต่ทางใดนะ ตั้งร่มข้างในพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งเรือเด้อบรรยากาศ ถ่ายบ่ เขาเจ้าไปแล้ว เห็นบ่ นี่ โอ้ย ลืมถ่าย <laughs> ถ่ายบ่ทัน เจ้าไปก่อนแล้วพุ้น สงสัยเขาเจ้ามาแต่อำเภอพุ้นแหละ ข้ามฝั่งไปอำเภอ กำลังเว้าพื้นกันไปกันมา แต่มันก็พอไปได้อยู่ดอกทุกคนเลยเนาะ ซุมื้อเขาเจ้าก็มีนโยบายอยู่ ไปหาหมอบ่จั่งซี้ เอาคนป่วยคนหยังไป เขาเจ้าก็มีนโยบายอยู่ดอก ขึ้นไปอำเภอนี่ เพราะว่าทางนั้นเขาเจ้ามีนโยบายอยู่ แต่ว่าก็มีช่วงบัดเข่งบัดผ่อนบัดยานหั้นแหละ การไปการมาก็ได้ นอกจากว่าช่วงมันมีปัญหาเรื่องยาเสพติดนี่แหละ เข้ามาเฮ็ดให้การไปการมาเขาเจ้าอยากเข้มงวดแหน่ แต่กี้มันสิเป็นหยัง ไปมาสะดวกสบายกะดอก แล้วสงสัยมีงัวมากิน นี่แม่นงัวตัวเองหรืองัวเพิ่น ก็ตอนนี้ก็ได้เวลากินข้าว รับประทานอาหารตอนเที่ยง เที่ยงโดๆ เที่ยงง่ายๆ พี่น้องเอ้ย จนสิฮอดบ่าย 2 โมง จั่งได้กินข้าวเที่ยงเนาะ ก่อนลงมาก็ถ่ายเอาวิวธรรมชาติแม่น้ำโขง ท่าสวน ลงไปเก็บหมากถั่วทุกคน เก็บหมากถั่วแหน่ ผักหอมซีแหน่ มากินกับน้ำพริก น้ำพริกอันแจ่วหมากเล่นบ้านเฮาแหละ หรือว่าแจ่วมะเขือเทศ กินกับนึ่งดอกแคแหน่ นึ่งหมากแปบ กินกันแซ่บพี่น้องเอ้ย กัดหมากถั่วสดๆ กินผู้เดียวทุกคน น้องดาวก็กินอิ่มแต่เพราะว่าบ่อยาก ง่าย ลุงดอนเพิ่นกินง่ายโดแน่ หิวแซ่บเสยเลยท่านผู้ชมเอ้ย ตอนกินก็พอดีมันมีเสียงอันนั้นเนาะ เสียงวิทยุ คุณยายเปิดวิทยุฟังเทศน์ฟังธรรม ธรรมะเพิ่น คลื่นวิทยุชุมชนพุ้นแหละ รับคลื่นสัญญาณมาแต่ฝั่งตรงข้ามพุ้นแหละ ฝั่งอำเภอดอนตาลพุ้นเนาะ สถานีเพื่อพุทธศาสนาเนาะ พอดีคุณยายเปิด เป็นการบรรยายธรรม ก็เลยเบาเสียงลง เลยพากย์เสียงเขาลงนำหลังเนาะ บาดเฮาก็ก่อนสิกินข้าวก็แก้คาวจักบาดพี่น้องเอ้ย จักเป๊กจักใด พอได้ลองคอ พอได้ล่อให้กินข้าวแซ่บ เพิ่นว่าซั่น ก็ขึ้นกับผู้มักดอกว่าทุกคนเด้ บ่ว่ากันเนาะ ของกินแซ่บขึ้นกับผู้กินเพิ่นว่า ผู้กูตามใจผู้นอนเพิ่นว่า เก็บไม้กวาดออกก่อน อ้าว มือก็ได้ <laughs> กินข้าวบ่ทันละอิ่ม มือสั่นทั่วๆ เมื่อยแฮงบ่ เอฟซีเพิ่นว่าไปนะฮะเนาะ มาทุกคน เอานำกันจักโจกจักใด เอาบ่แม่นตัวเนี่ย <laughs> น้ำดื่ม ช่วงนี้แม่นหยังก็เป็นสีชมพูนะดอนลาวว่า แม้แต่โรงสีก็สีชมพูลาวว่าเนาะ บ่ว่ากันเนาะ เว้าหยอกกันไปนำ กินข้าว น้องดาวจักไปทางใดอันนั้น เห็นแต่หลัง เก็บสัมภาระ เก็บเอกสารคุณพ่อไปไว้ จักแม่นซอกหาหยังคุณพ่อก็ได้ หลังจากดื่มน้ำเย็นๆ จักบาดแล้วก็เอาตัวนี้รองคออีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย ก่อนสิกินข้าวอีก แก้คาวเพิ่นว่าซั่น ก็บ่แม่นละขี้เหล้าเด้อท่านผู้ชมเอ้ยเนาะ กอกพอหอมปากหอมคอซื่อๆ ดอก บ่าวรอนบ่ได้ขี้เหล้าปานนั้นละว่า <laughs> จอกก็สีชมพูพี่น้องเอ้ย มักคักสีชมพูนี่เนาะ เอา บ่ว่ากันเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อ มา มาทุกคน มากินนำกัน มากินนำกันช่วงนี้ ของกินกะมีสองสามเมนู มีนึ่งปลาแน่ มีผัดเนื้อหมูใส่คะน้าเนาะ น้องดาวเป็นคนผัดมื้อเช้านี่ ตอนบ่ายๆ ก็เลยได้กินอีกรอบสอง กินข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย กินแบบง่ายๆ บ้านๆ เฮา ภาพทางหลังก็จะเป็นบ้านสวนเนาะ จะมีประตูม้วนเนาะ เป็นบ้านสวนอยู่กับธรรมชาติว่าซั่นซะ บางเทื่อก็กินข้าวนำก็ไล่ฮอดเป็ดฮอดไก่พู้นแหละ มาวนทางข้างแน่ เนาะ ก็เป็นนี่แหละวิถีชีวิตแบบบ้านๆ พี่น้อง กินง่ายๆ กินเพื่อความอยู่รอดว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย กินเพื่อความอยู่รอด กินเพื่อความสู้ซนกับเวียกกับงานว่าซั่นซะ อันนี้ก็นะเป็นลวกผักเนาะ มีหมากแปบเนี่ย หมากแปบลวก บ่แม่นลวก แม่นนึ่งเอา น้องดาวเป็นคนนึ่ง ก็มีผักขมแน่เนี่ย นึ่งปลา อันนี้ท่านผู้ชม ปลา เอาไว้ในตู้มันก็จนก้ามพู้นแหล้ว นึ่งปลานิลเนาะ ได้เอามาตลาด อาหารตลาดแหละทุกคน ในส่วนหลายก็ได้ บ่ค่อยได้ไปหาจับปูจับปลาเนาะ อยู่ตะพังโขงก็ได้ เอามาบัดนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ย พบกันใหม่